ป้อมยุทธนาวี พระเจดีย์กลางน้ำ ฟาร์มจระเข้ใหญ่ งามวิไลเมืองโบราณ สงกรานต์พระประแดง ปลาสลิดแห้งรสดี ประเพณีรับบัว ครบถ้วนทั่วอุตสาหกรรม
จังหวัดสมุทรปราการหรือเมืองปากน้ำ ตั้งอยู่ในเขตภาคกลาง ซึ่งในอดีตมีความสำคัญเป็นเมืองหน้าด่านทางทะเลให้กับประเทศไทย โดยจังหวัดสมุทรปราการมีพื้นที่ 1,400 ตารางกิโลเมตรโดยประมาณ จังหวัดสมุทรปราการถือเป็นจังหวัดหนึ่งที่ทำรายได้ให้กับประเทศ โดยส่วนหนึ่งมาจากการท่องเที่ยว ถ้าพูดถึงแหล่งท่องเที่ยวแล้ว สถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจได้แก่
ฟาร์มจระเข้ ฟาร์มจระเข้จังหวัดสมุทรปราการถือว่าเป็นสถานที่เพาะพันธุ์จระเข้ที่ใหญ่และทันสมัยที่สุดในโลก ฟาร์มจระเข้แห่งนี้มีจระเข้เกือบ 80,000 ตัว และจระเข้ขนาดใหญ่กว่า 5,000 ตัว อีกทั้งยังมีการแสดง คือ การแสดงโชว์เสือโคร่ง การแสดงโชว์ช้าง และนับได้ว่าการแสดงเหล่านี้ทำให้ผู้ที่ชื่นชอบการท่องเที่ยวไม่ควรพลาด เมืองโบราณ เมืองโบราณนับว่าเป็นสถานที่เที่ยวที่นิยมของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติและคนไทยเป็นอย่างมาก เพราะเป็นสถานที่ที่จำลองสถานที่สำคัญของประเทศไทยไว้เป็นจำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็น ปราสาทพระวิหาร ศาลาพระอรหันต์กลางน้ำ อนุสรณ์สถานสำคัญต่างๆไว้มากมาย ซึ่งเหมาะสำหรับนักท่องเที่ยวที่ได้มาเยี่ยมชม พระประแดง พระประแดงเป็นอีกสถานที่หนึ่งที่น่าสนใจในจังหวัดสมุทรปราการ โดยเฉพาะในช่วงเทศกาลสงกรานต์ สงกรานต์พระประแดงถือเป็นสงกรานต์ที่ยิ่งใหญ่ งานประเพณีสงกรานต์ในพระประแดง มีสิ่งที่น่าสนใจมากมายไม่ว่าจะเป็น ขบวนแห่นางสงกรานต์ การละเล่นพื้นเมือง การสรงน้ำพระ การรดน้ำขอพรผู้ใหญ่ การปล่อยนกปล่อยปลา การละเล่นสะบ้า และการเล่นสาดน้ำของชาวพระประแดงเป็นต้น
สมุทรปราการสถานจังหวัดเรานี้พระสมุทรเจดีย์เป็นสีสง่า สองฝากฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาเรือสวนไร่นาพืชผลอุดมมากมายอุตสาหกรรมทำเกลือกะปิน้ำปลาขนมจากเป็นสินค้าชื่อเสียงแพร่หลาย การประมงเสริมส่งอาชีพชาวไทยซื้อขายจ่ายเป็นอาหารของพลเมือง เจ้าพระยาธาราสายใหญ่ต่างประเทศทั่วไปเดินเรือค้าขายนองเนือง สมุทรปราการพัฒนารุ่งเรืองฟูเฟื่องสมเป็นเมืองหน้าด่านชายทะเล สมุทรปราการสถานจังหวัดเรานี้พระสมุทรเจดีย์เป็นสีสง่า สองฝากฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาเลือกสวนไร่นาพืชผลอุดมมากมายอุตสาหกรรมทำเกลือกะปิน้ำปลาขนมจากเป็นสินค้าชื่อเสียงแพร่หลาย การประมงเสริมส่งอาชีพชาวไทยซื้อขายจ่ายเป็นอาหารของพลเมือง เจ้าพระยา ธาราสายใหญ่ต่างประเทศทั่วไป เดินเรือค้าขายนองเนือง สมุทรปราการพัฒนารุ่งเรืองฟูเฟื่องสมเป็นเมืองหน้าด่านชายทะเล